มันเป็นหอ โอ้ยจะเฮาเฮาผีบ่งาม เล่นผีบ่ ผีจะบ่นี่ เกือบรุดอีกเลยเว้ย เอาเนาะ ว่าตัดอันนั้นก็จะรุดมือตัวนี้ดิ ตัวนี้ใหญ่เลยนี่ ตัวนี้จะขัดเอานั่นเอาแซวเนาะ นี่เอายางยัดเข้าคือ ยิบได้อยู่ดอกจะรุดหน่อยหนึ่ง ตัดไปตัดมา อยากรูด หรืออยากอึด ดำเลยค่อยฟันเอา เขาหลายๆจะเอาไม้มาห้อง ติดใหญ่นะ มันสามสิบบอกใหญ่ นี่ นี่ คือเอ้ยมันเห็นแม่มันบอกให้เพิ่มอีกสองรอบมันตอกน้อยไม่ตอกขยายใบมาหรอกขักปันยัง ปลาใหญ่ๆ สามรอบสี่รอบอันมันห้ารอบมันก็ยังไม่อยากพอ ตัดเพิ่มไม่อยากเข้าเลย เอาสตินี่ตัดใหม่มาที่บ้านแล้วก็ไปสานยังไรไปบ้าน ยักษ์ใส่มาให้บ้านให้บ้านไปเช้าหน่วยแล้วล่ะคือหอดสามสิบ มันไม่ได้เข้าอันตัวซุ่มนี่มันเข้าแล้วละสามร้อยนี่ แต่ว่ายิบได้ละแปดสิบหน่วยละดีละ ยิบไปงัดประคึงก็สามมือสี่มือแล้วเนาะ แล้วมันอยู่ยิบปะกะแล้วมันยิบมาขึ้นพอดีแล้วแปดสิบหน่วยนะ ยิบมือนักก็ได้ ยิบมือนักก็สอง มือนักก็ได้สามมือยิบหันก็พอดีมือ ได้ติดหกสิบหน่วยยิบตะกัง เช้าก็สิบหน่วยแรงก็สิบหน่วยหนึ่งบ่ได้ คุ้มพันเด ส่วนมันจะเก็บกระตูคนตายดุ แม่นบ่เขาใช้ทั้งก้นหรือบ่ตัวนี้ ตัวเขาเฮ็ดก่อนนะวะซื่อๆ เอ้าทางนี้เราบ่ได้ใส่เอา ใช้ไม้ขัดให้เขานั้น จงบดรุดไว้ มีแต่ติวมาให้บ้านได้นี่บนอาเฮ็ดอันนี้ เอาเฮ็ดกระตาแต่พี่น้องเขาพายกระตายังอยู่ดิซะ บ่ได้เอา ภาษามันเลยเอามาใส่ เอามาใส่อันนั้น หาเฮ็ดหาโอ้ยังรุดอยู่บ่ได้ ยังหลายอยู่ เดี๋ยวก็สิบ่รุดดอก ตัวนี้มันเป็นป่าตัวนี้นะ ของเราเลยมื้อละสี่ป้องห้าป้อง ไปจิบเฮ็ดหวาดตะกะตาแล้วก็มัน มันรักใส่เวลาเหลาไม้ เขาเตาหวายเฮ็ดได้ขายเมิดบ่ตีเขา ผู้ชายทั้งอีกอัน ทางฝั่งลาวเขาเลยเฮ็ดแท้ ทั้งอันผู้เลยส่งมิกผู้ แฮงเตะมีแต่ผู้ชายเฮ็ด กระตาหวาย อ่างทองก็มีผู้ชายแม่หญิงพากันไปที่เขาเจ้าเฮ็ด ตัวเดียวว่าฟ้าตัวนี้บอก ตัวนี้ว่าฟ้า เงียบคนกับไปบ้านออก มันดำละพัดแน่ ตูสาม เพิ่นห้องเพิ่นโหแล้วกูก็บอก